Heroes don't kill people.
Well, I do.
ตัวละครที่เราคาดเดาไม่ได้ครับว่าสุดท้ายแล้ว Black Adam จะตัดสินใจอยู่ฝั่งไหนกันแน่ครับแน่นอนว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันครับว่าที่สุดท้ายแล้วหนังจะมีการเปิดตัว สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์นะครับ มีตัวอย่างใหม่ๆอะไรมาเนี่ย เราจะมาถอดรหัสดูกันครับว่าในตัวอย่างนั้นๆ มันมีจุดไหนตรงไหนน่าสนใจแล้วก็น่าพูดถึงก่อนที่เราจะได้ไปดูหนังเต็มๆกันนะครับ และวันนี้เรากลับมาพร้อมกับอีกหนึ่งตัวอย่างหนังที่เป็นหนังยอดมนุษย์ หนังซุปเปอร์ฮีโร่ที่ผมว่าหลายคนจับตารอคอยกันมาหลายปีครับ กับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจาก DC Extended Universe หรือว่า World of DC หนังที่มีชื่อว่า Black Adam นั่นเองครับ จริงๆ ถ้าพูดถึงจักรวาล DC ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าจักรวาลเขาไม่ได้ว่าในฐานะเป็นแฟน Marvel หรือไม่ใช่แฟน Marvel หรือเป็นแฟน DC หรือไม่ใช่แฟน DC อะไรก็ตามนะฮะ ผมว่าอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วและต้องยอมรับว่าตอนนี้จักรวาล DC ถึงแม้มันจะมีหนังดีๆอยู่บ้าง แต่จักรวาลดูลูกผีลูกคนฮะไม่รู้จะไปทางไหนกันแน่นะครับและทางออกที่สำคัญที่เขาเลือกใช้ณช่วงเวลานี้ก็คือการแยกให้หนังแต่ละเรื่องโจ๊กเกอร์แบทแมนรวมถึงหนังเรื่องอื่นๆในจักรวาล DC เนี่ยมีการเล่าแบบแยกกันไปอย่างเป็นเอกเทศครับซึ่ง Black Adam ก็น่าจะเป็นในทำนองนั้นเช่นเดียวกันครับแต่หนังเรื่อง Black Adam มีความพิเศษอยู่ข้อหนึ่งครับนั่นก็คือ Black Adam อย่างไรซะก็ตามไม่ใช่หนังเอกเทศเดี่ยวโดดเหมือนแบทแมนหรือว่าโจ๊กเกอร์แน่นอนครับ Black Adam จะต้องมีความเชื่อมต่อกับหนึ่งในหนังจากจักรวาล DC อย่างหนังเรื่องชาแซมนั่นเองครับ ชาแซมประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับและวันนี้ถึงเวลาของ Black Adam บ้างครับและ Black Adam เองก็มีจุดขายที่แข็งแรงที่สุดของมันอยู่อย่างหนึ่งครับนั่นก็คือการได้ดาราที่ผมว่าเราน่าจะเรียกได้ว่าดังที่สุดฮอตที่สุดในฮอลลีวูดณช่วงเวลานี้ได้แล้วล่ะครับสำหรับ The Rock Dwayne Johnson ครับที่จะมารับบทเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แบบเต็มตัวเป็นครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Black Adam ครับตัว Black Adam มีการปล่อย teaser สั้นๆออกมานะครับแต่คราวนี้มีการปล่อยตัวอย่างเต็มๆออกมาเป็นครั้งแรกครับตัวอย่าง Black Adam เปิดเผยให้เราเห็นรายละเอียดอะไรบ้างและตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่หลายคนรอคอยมันสมการรอคอยหรือไม่เราไปดูตัวอย่างหนังเรื่อง Black Adam พร้อมๆกันครับ ตามท้องเรื่องเนี่ย Black Adam น่าจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับเราเห็นยานอวกาศสุดไฮเทคเกินกว่าเทคโนโลยีทั่วไปแบบบนโลกของเรานะครับได้ค้นพบร่างของ Black Adam ครับที่เหมือนถูกแช่แข็ง แล้วก็จำศีลมาเป็นระยะเวลานานครับ และคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้าทีมค้นหา Black Adam ก็คือตัวละครที่แสดงโดย Pierce Brosnan นั่นเองครับ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าคิดนิลสันนะครับ เขาคือด็อกเตอร์เฟตครับ ตัวละครที่ได้รับพลังจาก Helmet of Fate หรือว่าหมวกแห่งโชคชะตานั่นเองครับ แล้วตัวอย่างหนังก็เล่าให้เราได้เห็นถึงอดีตของ Black Adam นะครับว่าไม่ได้ถอยไปเป็นร้อยสองร้อยปีเท่านั้นนะครับ แต่ย้อนหลังกลับไปเป็นพันปีเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวตอนที่ Black Adam ต้องพบกับความสูญเสียครั้งสำคัญครับ แล้วก็น่าจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่ทำให้เขาได้พลังมาครอบครองครับ แต่หนังน่าจะยังอุบเอาไว้นะครับว่าความจริงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วทำไม Black Adam ถึงต้องมาจำศีลอยู่เป็นพันปีแบบนั้นครับ เรารู้ตั้งแต่ก่อนดูแล้วแหละครับว่า Black Adam หน้าตาเป็นอย่างไรและ The Rock ในชุด Black Adam ออกมาเป็นแบบไหน ดังนั้นการปรากฏตัวของ Black Adam ในตัวอย่างไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าตกใจน่าตื่นเต้นที่สุดครับ
Now, I kneel before no one.
แต่ผมว่าสิ่งที่แฟนๆหนังซูเปอร์ฮีโร่ตื่นเต้นที่สุดในการดูตัวอย่างหนัง Black Adam ในคราวนี้นะครับ ก็คือการที่ Black Adam ไม่ได้มาคนเดียวเดี่ยวโดดครับ แต่แกมาเป็นขบวนการซูเปอร์ฮีโร่ครับ กับขบวนการที่มีชื่อว่า เจ เอส เอ หรือว่า Justice Society of America นั่นเองครับ สมาชิกของ Justice Society นะครับที่เราเห็นในตัวอย่างหนัง Black Adam ก็มีทั้ง Hawkman Atom Smasher ที่มาในรูปร่างแบบขยายใหญ่โตมหาศาลครับ รวมถึงด็อกเตอร์เฟตตัวละครของ Pierce Brosnan ด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้ว Black Adam ไปเกี่ยวข้องอะไรกับ Justice Society อันนี้มีความเป็นไปได้หลายอย่างครับ Justice Society เนี่ยอาจจะพยายามไปดึงเอา Black Adam เข้ามาร่วมปฏิบัติภารกิจอะไรบางอย่าง หรือ Black Adam นั่นแหละครับ เป็นภารกิจสำคัญของ Justice Society ที่ต้องกำราบครับ ซึ่งถ้าเราดูจากตัวอย่างมาจนถึงตรงนี้นะครับอาจจะพอพูดได้ว่า Black Adam เนี่ยดูเหมือนจะกลายเป็นตัวกลางของความขัดแย้งอะไรบางอย่างของกลุ่มตัวละครสองฝ่ายครับ ฝ่ายแรกก็คือกลุ่มวายร้ายนะครับที่ชื่อว่า Intergang ครับซึ่งตามเวอร์ชัน comic เนี่ยเป็นกลุ่มวายร้ายบนโลกครับได้รับการสนับสนุนจากพวก New God ให้มีอาวุธไฮเทคเหนือมนุษย์เอาไว้ก่อกวนชาวโลกครับ จากในตัวอย่างเนี่ยเราได้เห็นอาวุธพาหนะไฮเทคมากมายครับปรากฏออกมาให้เห็นครับ ซึ่งน่าจะเป็นไปได้สูงเลยครับว่าเป็นอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ที่พวก Intergang เนี่ยได้รับมาจากนอกโลก ไม่ว่าตามท้องเรื่องจะมีการกล่าวถึง New God หรือไม่ก็ตามครับ หรืออาจจะเป็นกลุ่มตัวละครกลุ่มอื่นเลยก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าหนังเนี่ยไม่น่าจะมีแต่ตัวร้ายกระจอกงอกง่อยที่ใช้ปืนผาหน้าไม้อย่างเดียวนะครับ แต่น่าจะมีกลุ่มตัวละครที่มีพลังพิเศษ หรือว่ามีอาวุธสุดไฮเทคเหนือมนุษย์อื่นๆ อยู่ในเรื่องด้วยครับ แน่นอนว่า Black Adam คือเป้าหมายของพวก Intergang ด้วยเช่นเดียวกันครับ เราเห็นในตัวอย่างว่ามีกลุ่มตัวละครที่ต้องต่อสู้เพื่อปลดแอกประเทศของตัวเองจากการกดขี่นะครับ ประเทศสมมุติที่ว่าเป็นประเทศที่มีชื่อว่าคันดักนะครับ แต่ไม่ได้เป็นประเทศที่สมมุติขึ้นมาเฉพาะในภาพยนตร์นะครับ แต่เป็นประเทศที่ถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่ในหนังสือการ์ตูน comic แล้วครับ และที่สำคัญถ้าสังเกตให้ดี เราจะเห็นรูปปั้นใครบางคนตั้งตระหง่านอยู่ในเมืองครับในประเทศแห่งนี้ นั่นก็คือรูปปั้นของ Black Adam นั่นเองครับ เพราะคันดักเนี่ยในอดีตคือประเทศคือเมืองที่ Black Adam ปกครองอยู่ครับ การปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะสร้างความดีใจให้กับชาวคันดักนะครับ แต่ Black Adam จะเป็นเทพเจ้าที่มาช่วยปลดแอกชาวคันดักอย่างที่ประชาชนคาดหวังหรือไม่ นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ Black Adam ต้องตัดสินใจในเรื่องครับ
You can be the destroyer of this world. Or you can be its savior.
จังหวะนี้เราได้เห็นตัวละครสำคัญของฝั่งคันดักนะครับ คือตัวละครผู้หญิงที่มีชื่อว่าอาดริอานาโทเมสครับ เป็นแกนนำในการต่อสู้เพื่อเสรีภาพของชาวคันดักนั่นเองครับ ไม่ต้องเดากันให้ยากนะครับอาดริอานาโทเมสเนี่ยมาจากหนังสือการ์ตูน แถมในเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนยังมีพลังวิเศษอีกด้วยครับ แต่ถ้าในหนังจะเขียนให้ตัวละครอาดริอานาโทเมสเนี่ยไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร หรือไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไร ก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ
Behind you!
ตัวอย่าง Black Adam ปิดฉากด้วยสไตล์ The Rock อย่างแท้จริงนะครับ กับการให้ Black Adam ใช้มือเปล่า จับจรวดแบบไม่ระคายผิวเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามจากตัวอย่างที่เราเห็น ผมว่าเราก็ยังเอาแน่เอานอนอะไรกับตัวละคร Black Adam ไม่ได้ครับว่าแกจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้เหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ปกติทั่วไปหรือเปล่าครับ
Did he just catch a rocket?
ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นจุดเด่นของหนังเรื่อง Black Adam ครับ กับตัวละครที่เป็นแอนตี้ฮีโร่ขนานแท้ครับ ตัวละครที่เราคาดเดาไม่ได้ครับว่าสุดท้ายแล้ว Black Adam จะตัดสินใจอยู่ฝั่งไหนกันแน่ครับ แน่นอนว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันครับว่าที่สุดท้ายแล้วหนังจะมีการเปิดตัวตัวละครที่เป็นมือที่ สาม ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นตัวร้ายตัวจริงของหนัง แล้วต่อมาก็กลายเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อของ Black Adam นะครับดังนั้นแค่ตัวอย่างตัวอย่างนี้ ผมว่าเรายังเห็นความจริงอะไรไม่มากนักครับ รอดูในโรงภาพยนตร์ดีกว่าครับว่าสุดท้ายแล้ว Black Adam จะออกมาเป็นอย่างไรครับ แฟนๆ DC ลุ้นหน่อยนะครับว่า Black Adam จะออกมาทำให้ DC ขึ้นมาสูสีกับ Marvel ได้ขนาดไหนครับ แต่การได้ The Rock ดเวย์น จอห์นสันมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครั้งนี้ ผมว่าอย่างน้อยๆ เรื่องรายได้ก็น่าจะไม่ต้องน่าเป็นห่วงแล้วล่ะครับ
You have two choices. You can be the destroyer of this world, or you can be its savior.
และนี่คือตัวอย่างแรกนะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Black Adam ที่ผมจีน Viewfinder หยิบมานำเสนอมาเล่ากับทุกคนได้ฟัง เอามาถอดรหัสใน Major Trailer Talk ในสัปดาห์นี้นะครับ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Catch a rocket?
All black everything. You know my fresh coat.